สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พามาซื้อขวดที่ตลาด แม่บอกว่าออเดอร์เข้า สี่ร้อย ขวดเลย เราต้องตุนขวดกันหน่อย กลับถึงบ้านก็ลงมือเร่งงานกันเลยค่ะ อันดับแรกเป็นน้ำเฉาก๊วยตามด้วยน้ำกระเจี๊ยบ น้ำมะตูมและเก๊กฮวย แล้วก็ใบเตย เป็นอันว่าต้องต้มแทบทุกน้ำเลยค่ะ เสร็จแล้วทยอยมาแช่น้ำแข็ง แล้วแม่ก็ต้มน้ำลำไยต่อ ยายก็ช่วยกรอกด้วย แม่ก็กรอกด้วย ส่วนหนูติดสติกเกอร์และเอาน้ำไปใส่ตู้ อันนี้เป็นชานมไต้หวันค่ะ และนี่คือเฉาก๊วย ระหว่างรอน้ำเดือด แม่ก็แวะไปแพ็คน้ำซอส น้ำยำ และสมุนไพรแห้ง ส่งให้ลูกค้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อุดหนุนซอสแม่หนู และนี่คือออเดอร์วันนี้ จากนั้นเราก็หันมาทำสมุนไพรต่อ เบรกส่งน้ำสมุนไพร ห้าสิบ ขวดให้ลูกค้า และนี่เลยค่ะ รายใหญ่มารับแล้ว สี่ร้อย ขวดเสร็จเรียบร้อยพอดี หนูก็ช่วยป้าสาวเอาน้ำขึ้นรถเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้ว จัดของเสร็จก็มืดพอดี ขอบคุณป้าสาวมากๆนะคะ แถมมีทิปให้หนูด้วย ส่งป้าสาวเรียบร้อย หนูมีภารกิจต่ออีก วันนี้สัญญากับแม่ไว้ว่าจะไลฟ์สด แม่ให้ขายน้ำยำค่ะ หนูไลฟ์ให้แม่ไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งเลย ไลฟ์ครั้งแรกหนูขายน้ำยำให้แม่ได้สิบขวด ลงจากไลฟ์ก็มาช่วยแม่ติดสติกเกอร์ต่อ ส่วนแม่ก็เก็บล้างทำความสะอาด งานสุดท้ายตากผ้าช่วยแม่ เสร็จงานสี่ทุ่มพอดีฝันดีทุกคน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ